ลูกเริ่มไม่ชอบการบังคับ เริ่มตัดสินใจชีวิตของเขาเอง แม้ว่าเราจะแสดงอาการว่าเข้าใจเขาแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังคงเป็นอยู่แบบนี้ จะทำยังไงดีครับโค้ชเออผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหานี่ครับ เรื่องราวที่คุณแม่ท่านนี้พิมพ์เข้ามาเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วนี่ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย มันมันดีซะอีกกับการที่ลูกของคุณเริ่มกล้าเลือกเส้นทางการเดินของชีวิตเขา เริ่มไม่ชอบการถูกบังคับ เริ่มอยากจะคิดเอง เริ่มอยากที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง อยากตัดสินใจเอง แน่นอนอาจจะเลือกผิดเลือกถูก ตัดสินใจพลาด ตัดสินใจถูก มันก็เป็นเรื่องของกระบวนการการเติบโต เลือกผิดเพื่อที่จะเลือกถูกในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ตัดสินใจผิดในวันนี้เพื่อที่จะตัดสินใจถูกในเส้นทางที่มันใหญ่กว่าเมื่อวันที่เขาไม่มีเราในอีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าลูกคุณเป็นแบบเนี้ยก็ไม่ใช่ปัญหานะ ตรงกันข้ามกับเป็นสัญญาณที่ดี เป็นเรื่องราวดีๆด้วยซ้ำ วัยรุ่นเกือบทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ช้าก็เร็ว พ่อแม่ที่รู้ทันและก็เข้าใจจริงๆ จะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเข้าใจ เฮ้ยเข้าใจอะโค้ชเข้าใจ แต่ทำไมเขายังเป็นอย่างนี้อยู่ นั่นก็แปลว่าลึกๆเราอาจจะไม่ได้เข้าใจก็เป็นได้ จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เป็นเรื่องราวดีๆด้วยซ้ำเป็นโชคดีของคุณที่ลูกคุณกำลังจะอยู่ในเส้นทางของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ถ้าจะเป็นปัญหาจริงๆ มันก็อาจจะเป็นปัญหาตรงที่เราเองรู้สึกว่าไม่มีอำนาจในการเป็นพ่อแม่เหมือนแต่ก่อน เราเองไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนสำคัญเหมือนแต่ก่อนเราไม่ได้รู้สึกว่ามีตัวตน มีคุณค่าจากเดิมที่เราเคยเป็นคนที่ตัดสินใจให้เขา สนิทกับเขา รู้เรื่องราวของเขา แล้วเขามีอะไรก็มาถามเราให้เราช่วยตัดสินใจ ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง คำแนะนำของเรา เฮ้ย เขาแทบจะไม่ทำตามแล้ว ปัญหาก็อาจจะเป็นเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราไม่มีตัวตน เราไม่มีอำนาจเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เหมือนคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันน้อยใจเนาะ หรือบางทีมันก็รู้สึกเสียใจเล็กๆน้อยๆในใจนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของเรา นะครับ ไม่ใช่ปัญหาของลูกแล้ว ก็กลับมาจัดการปัญหาของตัวเอง จัดการความรู้สึกตัวเอง แต่ถ้าลูกคนไหนเจอแบบนี้เป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องบอกเลยว่า ก็คุณเลี้ยงลูกมาถูกทางแล้วแหละ ที่เหลือคือสนับสนุนให้เขาได้ตัดสินใจลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง อย่าลืมนะ สังคมเราต้องการผู้ใหญ่ที่ดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่ลูกแง่ที่โตแค่ไหนก็ตามแล้ว แต่ก็ยังคงตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ จริงๆสังคมเราไม่ได้ต้องการแบบนั้น เป็นกำลังใจให้คุณแม่ท่านนี้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครต้องการดูคลิปวิดีโอตอบคำถามดีๆ หรืออยากส่งคำถามเข้ามา หรืออยากปรึกษาโค้ชกบ ติดต่อโค้ชกบนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใน ไลน์ แอดโค้ชกบ มีโอกาสแล้วมาเจอกันครับผม